อาการยายเป็นยังไงครับ
รองเท้าทำไมไม่ใส่รองเท้า
ปวดเปี้ยงเขาว่ากระดูกทับเส้นเนี่ยไปหาหมอเนี่ย
ครับ
ก็ปวดลงมา ปวดลงมาก็ปวดมาอยู่นี่แหละ
อ๋อปวดอยู่ที่หัวเข่านะ
มาฮอดนี่แหละ
อ๋อมาถึง
ฮอดคอเพีย
ถึงข้อแข้งนะ
จ้ะ
ครับปวดเวลาเดินปวดไหม
ปวด
เวลาเดินปวด
ปวด
ยืนก็ปวดเนาะ
ปวด
เดิน
นอนก็ปวด
แล้วเดินได้ไหมเดิน
เดินก็บ่ได้ปานใดแล้วมันปวด
เดินมาได้เนาะ
จ้ะ
ปวดตอนนี้ปวดไหมครับ
ก็มีอยู่มีปวดอยู่
นั่นแหละแต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยปวดเยอะไหม
ปวดเยอะ
มานี่ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแน่น้อยแล้ว
มานี่ดีขึ้นบ้างเนาะครับ ยายเป็นนำมานานหรือยัง
ได้12 13 ปีแล้ว
13 ปีละ แล้วนี่ไม่ค่อยมีแรงอะนะ
จ้ะ
อ๋อครับผม เคยไปรักษาที่ไหนบ้างครับ
ว่าไปใส่ไปหาหมอ ที่นี่ไปหยังไปฉีดยาไปกินยาไปที่ละ
ที่อ่ะ
บวมเลยนะข้างนั้น
โอเคครับ
เพราะว่ามันบวมมันยังไป
เดี๋ยวนะ ออกไปเลย ให้อย่างนี้ ออกไป ออกไปเลย ออกไป ที่หัวตัวนะเนี่ย ออกไป ถอยไป ออกไป เจ็บก็ออกไปกัน ถอยไป ออกไป ออกไป เจ็บออกไป ออกไป ออกไป
เดินไม่ได้ดู
ไอ้นุมาดูทวดสิเนี่ย
หอมเยอะเหรอ
ดูที่ผมหนู
เดินไป
พักเด้อพักเด้อ
เอาให้หาย
ตอนอยู่ใกล้หมอเป็นยังไงก็ว่ามาเด้อ
มาไกลเด้อมาไกลเด้อ
ตั้งเกือบ10 ชั่วโมงเด้อกว่าจะถึง
เอาให้หายเนาะ เดี๋ยวแป๊บเดียวหาย
อะไรอ่ะ
ไปไหนจะไปไหน
คิดหลายครั้งตาคนเดียวกัน ตาคนเดียวนะกันเลย
ไปไหน พี่นุจะเล่นทำไมอ่ะแดดร้อน
ย่าเจ็บไหม
เจ็บเป็นน้องๆเนี่ยหน่อย
อ๋อน้องบอกเป็นหยัง ได้ที่เคยเจ็บอะเจ็บไหม
ไปไปไปรีบไปรีบ
ทุกทีเราเจ็บอะไรครับ เจ็บตรงไหน ทุกที
เจ็บจ้ะเจ็บแผลเจ็บแผล
อ๋อเจ็บตะโพกลงไปเท้า ตอนนี้เจ็บอยู่อย่างนั้นไหม
บ่จ้ะ
บ่เจ็บแล้ว
จ้ะ
เอออ่ะเดินอีกเดินอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวน่องนิดเดียวน่องนิดเดียว
แต่ต้องวนวนเนี่ย ทำไมท
ทำทาได้อยินนะหมออย่าทำทาเศร้านะ
ำหมอดอกหมอเราจับว่าเขารู้จัก
ให้หาย เดินเข้ามาในบ้านเลยเนาะ มันร้อน
ปล่อยลูกเขาแดดแดด
ไม่ยากเราแบบ
เดินเดินขึ้นบ้านเลยนะ
ตีไหม
ทุกทีเดินอย่างนี้ก็ต้องพักแล้วเนาะ
จ้ะพักเนี่ยมันหยดลงหยดลงหยดลงสุด
เออ ตอนนี้หยดบ่
บ่จ้ะ
ขึ้นมา โอ้ย เป็นเล้าแล้วเนี่ย เดินเข้ามาครับ
บอกคนแต่ปาโทษทำอยู่ใกล้หมอ
อ่า
เจ็บคนเลย
ดีขึ้นไหมครับ
จ้ะดีอยู่
ดีขึ้นเนาะ
จ้ะ
บ่ปวด
จ้ะ
สะโพกลงเท้าแล้วเนาะ
จ้ะ
หัวเข่าแล้ว
หัวเข่าก็บ่ปวด
บ่ปวดแล้ว
จ้ะ
ครับ แต่หนาจริงเนาะ เอาจริง ๆ นะปวดไหม
บ่ปวดจ้ะ
นั่งอย่างนี้ได้เนาะทุกทีนั่งบ่ได้เนาะ
นั่งบ่ได้แต่จ้ะ
ครับโอเคนั่งอยู่สบายแล้วเนาะ นั่งห้องน้ำได้แล้วครับอ่ะนอนคว่ำปวดเข่าบ่
บ่จ้ะ
หายปวดแล้ว สบายมากเนาะกระทืบเท้าด้วยครับ ไม่ปวด โอเคครับ หายเนาะเดี๋ยวขึ้นครูเนาะ